คลิปที่สามครับ ยังถ่ายทำมาเสร็จครับ ปลาหลายครับ เบิ่งครับขึ้นเต็มน้ำครับ ขึ้นทั่วบ่อครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเรือครับ ถ่ายทำอยู่คนเดียวครับบังคับเรือยากครับ <laughs> เบิ่งครับ ปลาเขาขึ้นทุกทั่วบ่อครับ ถ่ายทำให้เบิ่งชัดๆครับ สนุกแน่นอนครับ วันที่สิบแปดครับ กรกฎาคมนี่แหละครับ อาทิตย์นี้แหละครับ เบิ่งปลาครับพร้อมบ่อพร้อมครับ ทำความสะอาดมุมสปิวครับเอาหญ้าขึ้นเรียบร้อย ฟังสายยาวเขาก็มีราวอยู่คือเก่าครับ แมตช์นี้โอเพ่นครับถึงก้อนได้ก้อนครับลงทะเบียนเข้าไม้เลยครับ แต่ห้ามออยเหยื่อนะครับเล่นพร้อมกัน นักกีฬาเขาครับ ในสนุกแน่นอนครับวันที่สิบแปดครับ เจอกันครับขอบคุณครับ